ค่ะ Praesun จากค่าย Kiddo Records ค่ะ
เอาให้มันพอดีหน่อยเพราะสถานการณ์มันเริ่มไม่ดี อย่าไม่หยอกถ้าเธอไม่ได้คิดจริงจังกับฉันได้ไหมถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะรับได้ไหม ขี้หยอกขี้หยอกชอบหยอกจนฉันนั้นแทบจะรักเธออยู่แล้ว
ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ แต่ว่าคำว่าซันนะมาจากนามสกุลค่ะ เป็นคำแรกของนามสกุล มารวมกับชื่อเล่นก็เลยเป็น Praesun แล้วก็ใช้มานานแล้วค่ะ คุณแม่ทำเป็นเหมือนซีดีเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้เสียงแพรเป็นเหมือนแบบเล่านิทานเป็นตัวละครแบบราชสีห์กับหนูแพรก็พากย์เป็นหนูค่ะตอนเด็กๆ เป็นเสียงแบบตัวละครแบบราชสีห์อะคุยกับราชสิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเหมือนอยู่เลยนะ
<laughs> เคยเรียนเปียโนมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เป็นไงบ้างคะแบบตอนนี้เรากลับมาฝึกอีกรอบหนึ่งไหมหรือว่ายังไง
ถ้าเล่นตอนนี้ก็จะมีแบบว่าเล่นแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยบางทีเวลาไลฟ์หรือว่าร้องเล่นๆก็จะแบบกดคอร์ดแล้วก็ร้องเพลงแต่ว่าที่เรียนมาตอนเด็กๆจะเป็นแบบเรียนแบบ Trinity ที่มันจะเป็นเพลงคลาสสิกเลยค่ะซึ่งตอนนี้ก็ลืมแต่ว่าถ้าให้กลับมาแกะก็สามารถรื้อฟื้นได้คลิปแรกน่าจะเป็นเล่นเต้นทั่วไปซึ่งแพรจำไม่ได้เพราะว่าแพรเล่นมาตั้งแต่มต้นแล้วค่ะแต่ว่าถ้ามาทำจริงจังแล้วเริ่ม mass แบบมีคนเห็นน่าจะเป็นร้องเพลงซึ่งเป็น cover เพลงสากลค่ะแล้วก็ถ้าเป็นอันที่รู้สึกว่าปังจริงๆน่าจะเป็นอันที่แพรร้องเพลง Never Be the Same ที่แบบนิโคตีนเสียงสูงๆค่ะแล้วแบบอันนั้นเหมือนแบบยอดวิวก็เพิ่มขึ้นมาเลยค่ะ
Nicotine, heroin, morphine. Suddenly, I'm a fit and you all I need, all I need is you, babe. And I'm a sucker for the way that you move, babe. And I could try to run, but it would be useless. You to blame. Just one hit and you will know I'll never be the same.
ก็เริ่มจากที่แพรทำเพลง cover ลง YouTube ลง TikTok ก็พี่จี๊บค่ะก็เหมือนไปเห็นแล้วก็ให้ค่ายติดต่อมาผ่านทางคุณแม่ค่ะแล้วก็ช่วงนั้นแพรกำลังจะจบม หก แล้วมันก็แบบอยู่ในช่วงที่กำลังจะแบบว่างพอดีแล้วแพรก็มีความฝันอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยค่ะแล้วก็ติดตามผลงานของ Love Is มาก็เลยตัดสินใจที่จะมาเซ็นกับที่นี่ค่ะเวลาแพรฟังอ่านคอมเมนต์ต่างๆเขาจะบอกว่าเสียงแพรเป็นแบบว่าเสียงสไตล์ใสๆหรือว่าฟังแล้ว relax หรือว่ากล่อมนอนบางคนเพราะว่าเพลงที่แพร cover ใน YouTube ก็จะเป็นเพลงช้าแล้วบางทีเสียงแพรเขาจะบอกว่าแบบละมุนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อย่าพูดคำว่ารักกับคนที่เป็นแค่เพื่อนเลยได้ไหม คำต้องห้ามที่ไม่ควรจะใช้พูดเล่นกับใคร ที่เธอไม่รักกัน
ค่ะก็เพลงขี้หยอกนะคะมีที่มาก็คือก่อนที่จะทำเพลงซึ่งพี่ข้าวเป็นโปรดิวเซอร์นะคะก็มีการพูดคุยกันว่าแบบคอนเทนต์ของเพลงนี้จะเป็นยังไงซึ่งก็ได้ไอเดียมาจากแพรซึ่งแพรส่งเป็นเหมือนแคปชั่นเกี่ยวกับการหยอดการจีบแบบใน ไอ จี เป็นแคปชั่นใน ไอ จี ที่เขาชอบลงเป็นเพจอะไรเงี้ยค่ะแล้วแพรก็ส่งไปหลายๆอันแล้วพี่ข้าวก็เลยเหมือนแบบรวมกันแล้วก็แบบตกผลึกมาเป็นเพลงขี้หยอกเป็นรวมมาเป็นคอนเทนต์ขี้หยอกค่ะ
ทำงานกับพี่ข้าวมาถือว่าเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าทำมาตั้งแต่เพลงแรกจนตอนนี้เพลงที่สี่แล้วค่ะ พี่ข้าวทำเพลงออกมาได้รู้สึกแบบเข้ากับแพรมากๆ แล้วก็ตั้งแต่เพลงแรกเลยพอใจหายแพรฟัง draft แรกแล้วแบบรู้สึกชอบมาก แล้วก็เหมือนเขาทำมาให้มันเข้ากับสไตล์เสียงแบบแพรจะเป็นแนวเสียงหลบๆ แล้วก็เสียงสูงๆหน่อย ซึ่งแต่ละเพลงที่พี่ข้าวทำมามันก็แบบได้ใช้เทคนิคแล้วก็ลูกเล่นตรงนั้นค่ะ
หายสงสัยที่อยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอยังไม่ออกเธอจะไม่ได้คิดจริงจังกับฉันใจไหมถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะชอบฉันไหม ขี้หยอกขี้หยอกชอบ
ก็เพลงนี้อาจจะ เทียบกับเพลงที่ผ่านมาแพรก็จะมีลุคที่ดูโตขึ้นหน่อย แล้วก็จะมี detail ใน beat ที่มีความ modern แล้วก็ใส่ความขี้หยอกลงไปใน beat มันจะมี detail เยอะถ้าแบบบางคนใส่หูฟังก็จะรู้ว่าแบบมีลูกเล่นใน beat เยอะมาก แล้วก็ เสียงแพรการร้องก็จะมีการใส่แบบความขี้เล่นลงไปมากกว่าเพลงที่ผ่านมาค่ะ
เธอจะไม่ได้คิดจริงจังกับฉันใจไหมถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะชอบฉันไหม
พี่การเก่งมากๆค่ะแบบ professional มากๆแบบ ท่าเต้นที่พี่การซ้อมมาก็คือเป๊ะเวอร์แบบเป๊ะเป๊ะกว่าแพรอีกแล้วแล้วก็ในกองก็คือพี่การตั้งใจมากๆ แล้วก็เก่งมากๆเรื่องสายสายตาอะไรเงี้ยค่ะเวลาส่งบทส่งอารมณ์ก็คือพี่กันแบบเก่งแล้วก็ professional มากๆค่ะ
เขินไหมอะทำงานกับพี่กัน
ก็ก็เขินค่ะเพราะว่าแพรก็ติดตามผลงานของ Proxie อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ก็มันก็มีบทแบบจ้องตาอะไรอย่างงี้ก็ก็เขินนะคะ
ใครเขินเขาเขินเราเลยเราเขินเขา
อัน <laughs> อันนี้มันจะมีในเบื้องหลังไปตามดูได้ค่ะ อยากจะขอบคุณเอ่อ user ของ Proxie ด้วยค่ะ ที่เห็นเห็น feedback ของ user ก็คือแบบว่าช่วยฟังช่วยลงทวิตอะไรเยอะมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เล่น challenge ก็อยากจะขอบคุณ user ของ Proxie แล้วก็แฟนคลับแพรด้วยนะคะ ที่คอยแบบว่าติดตามชม แล้วก็เล่น challenge ขอบคุณสำหรับทุกๆคนเลยค่ะ
กับใคร ที่เธอไม่รักกัน
ยังไม่ออกเธอจะไม่ได้คิดจริงจังกับฉันได้ไหม ถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะรับได้ไหม ขี้หยอกขี้หยอกชอบหยอกจนฉันนั้นแทบจะรักเธออยู่แล้ว ยังไม่ออกเธอจะไม่ได้คิดจริงจังกับฉันได้ไหม ถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะชอบฉันไหม ขี้หยอกขี้หยอกชอบหยอกเธอไม่คิดอะไรก็ช่วยเลิกหยอกได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากเพลงใหม่ล่าสุดของแพรนะคะ เพลงขี้หยอกค่ะ สามารถดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Kiddo Records แล้วก็ฟังได้ที่ Streaming ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็มี Challenge ใน TikTok นะคะ Hashtag ขี้หยอก Challenge ค่ะ ก็ขอฝากทุกคนไปเล่น Hashtag แล้วก็เล่น Challenge กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ของแพรก็จะใช้ชื่อ Praesun ทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้ง ไอ จี YouTube TikTok Facebook ค่ะ
ยังไม่ออกเธอจะไม่ได้คิดจริงจังกับฉันได้ไหมถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะชอบฉันไหม ขี้หยอกขี้หยอกชอบ หยอกเธอไม่คิดอะไรก็ช่วยเลิกหยอกได้แล้ว เบื่อคนขี้หยอก